อัดเป็นวิดีโอให้น้องโอมดูนะคะ เป็นห้องนี้ค่ะ 398 นะคะ แล้วตู้ไฟมันอยู่ตรงนี้จ้า ตู้ไฟมันอยู่ตรงนี้ ยังมีพื้นที่เหลือในการวางตู้ไฟใหม่ค่ะ แต่ต้องแกะอันนี้ออกนะคะ ทั้งหมดมันเป็นแผงวงจรระบบเก่า นะคะ ก็ ช่างของที่นี่แนะนำให้ถอดออกแล้วเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ได้แล้ว รุ่นสมัยสร้างตึกเลยนะคะ อันนี้เป็นตู้รองเท้าค่ะ เบาๆ ขยับได้อย่าพี่ขยับให้ได้ค่ะ เดี๋ยววัน พื้นที่ของห้อง 44 ตารางเมตรค่ะ เล็กๆนะคะ แล้วก็ ไฟที่ใช้หนักๆก็คือเนี่ยค่ะ ด้านหลังสุดที่เป็นแอร์ค่ะนะคะ ส่วนที่นี่ก็เป็น ตู้ไฟเล็กๆน้อยๆระบบไฟเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ใช้ไฟหนักสุดก็คือแอร์ด้านหลังเท่านั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ คุณน้องอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบอกนะคะ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้แล้วถามช่างให้ นะคะ